สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเขมนิจไลท์ม.3/10 เลขที่ 27 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนองานในเรื่องงานทัศนศิลป์และการประกอบอาชีพค่ะ คอนเซปต์ในการออกแบบครั้งนี้คือ โลกอนาคต และโลกสมมุติในอุดมคติหรือยูโทเปียค่ะ ในส่วนของการออกแบบได้รับแรงบันดาลใจและภาพรวมของผลงานมาจากหนังสือยูโทเปีย มหานครในฝัน และหนังเรื่อง Tomorrowland ค่ะ ตัว figure ที่นำมาใช้ในครั้งนี้ได้มีการวาง character ว่าเป็นตำรวจหญิงในโลกอนาคต ที่สามารถใช้ปืนและทำหน้าที่ต่างๆ ได้เหมือนกับตำรวจชาย โดยขัดกับกรอบความคิดที่กีดกันผู้หญิงจากการเป็นตำรวจในปัจจุบันค่ะ ลักษณะการออกแบบเน้นการใช้สีขาว ฟ้าอ่อน และสีเขียวอ่อนเป็นหลัก แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ และความพัฒนาของโลกในอุดมคติค่ะ เน้นความสะอาดตาและความเรียบง่ายแต่นำสมัย เสื้อด้านในใช้เป็นเสื้อสีฟ้าลายตาราง สื่อถึงพิกเซลของคอมพิวเตอร์ และยังแสดงถึงโลกยุคดิจิทัลและเทคโนโลยี มีเสื้อด้านนอกและเข็มขัดเป็นสีขาวมาขัดทำให้ไม่ลายตา และได้ใส่กางเกงไว้ด้านในเพื่อให้คล่องตัว มีโบว์อันใหญ่อยู่ด้านหลังเพิ่มความเป็น feminine ค่ะ เครื่องประดับต่างๆ จะมีที่คาดผม ต่างหู กิ๊บ และปืนค่ะ ปืนในผลงานนี้จะเป็นปืนเลเซอร์ ไม่เหมือนกับปืนที่ต้องใช้กระสุนเหมือนในปัจจุบันค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
큰 소리로 외쳐. 오랫동안 기다려왔던 빛을 향해서 기다려왔는 걸. 저 높이 날아볼까? 두 눈앞에 펼쳐진 나의 유토피아.